Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
วันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามี เจ้านี่เลยนะครับ ภูมิใจนำเสนอเจ้า TOYOTA REVO นะครับ สองจุดสี่ High ปี สองพันยี่สิบ รถ test drive แท้ๆนะครับ มีอะไร ดีมีอะไรน่าสนใจและเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ไปเดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นโฉมใหม่นะครับโฉมใหม่ของ TOYOTA REVO เลยโฉม สองพันยี่สิบ นะครับ เรียกว่าดีไซน์มาใหม่หมดจดเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับจะเดินได้ด้วยอ่าเขาเรียกว่ากระจังหน้า โครเมียมนะครับ ขนาดใหญ่ดูดุดันดูสไตล์แบบอ่ารถ ดุดันมากขึ้นนะครับ ตัดด้วยโครเมียมสีดำนะครับ โลโก้ขนาดใหญ่นะครับ สามารถระบายความร้อนปะทะนะครับ อากาศไหลเวียนได้สง่างามแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีเลยนะครับ ไฟหน้ามาแบบใหม่นะครับ ลูกค้าเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับ และที่สำคัญมีไฟเลี้ยว อ่าตรงนี้มาด้วยนะครับ โปรเจคเตอร์ ออกแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับ ดูใกล้ๆเนี่ยจะเหมือน รถอนาคตเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ เป็นอ่าเรียกว่าดูไกลๆเนี่ยเหมือนตาเพชรเลยนะครับ ลูกค้าเรียกว่าดีไซน์สวยงามเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ แล้วก็ อ่าตัดด้วยไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ข้างล่างแล้วก็ตัดด้วยโคมดำนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ ข้างหน้ารถให้แล้วนะครับ นี่นะครับ เซ็นเซอร์สองจุดเลยนะครับ เรียกว่าดีไซน์ล้ำสมัยเลยนะครับ มิติ โดยรวมนะครับ ลูกค้ามิติโดยรวมจากหัวถึงท้ายถือว่าเป็นรถกระบะสี่ประตูคันใหญ่เลยนะครับ ของเจ้า TOYOTA REVO คันนี้นี่เองนะครับ แม็กตัวนี้ให้มานะครับ อ่ารู้สึกว่าเป็น สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นแม็ก อ่าติดรถแล้วก็แม็กหกรูนะครับ ตัดด้วยสีดำปัดเงานะครับ ดู ดีไซน์ออกมานี่สวยงามนะครับอ่าเป็นพรีเมียมของ REVO เลยหูกระจกนะครับ เป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตรงหูกระจกเลยนะครับ มือจับนะครับ มือจับลูกค้าตัวนี้เป็นอ่า smart key นะ สามารถกดเปิดรีโมทได้ในตัวรถนะครับ ดีไซน์คล้ายๆรถเก๋งเลยมีโครเมียมนะครับ ตั้งแต่กระจังหน้าถึงท้ายเลยนะครับ ห้องเก๋งผู้โดยสารขนาดใหญ่ไม่แพ้สไตล์รถเก๋งใหญ่ๆเลยครับ สามารถนั่งข้างหลังสบายๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ยางหลังนะครับยางหลังก็ให้มา สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ ยางให้มานิ่มแล้วก็ลุยได้ทุกสถานะไม่ว่าจะลุยเข้าป่าเข้านี่ก็สามารถลุยได้นะครับมามาดูไฟท้ายกันนะครับไฟท้าย นะครับลูกค้า ไฟท้ายออกแบบใหม่นะครับดีไซน์ใหม่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับดูมีเขาเรียกว่ามีเหลี่ยมมีสันมี texture มากขึ้นนะครับดูแล้วมีมิตินะครับดูมิติมากขึ้นแล้วก็ดูให้รถสวยงามแล้วก็ล้ำสมัยมากขึ้นนะครับถือว่า Toyota Revo ออกมาได้สวยงามมากนะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์หลัง ให้สี่จุดนะครับนี่เลยนะครับมีเซ็นเซอร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับลูกค้ามีกล้องนะฮะกล้องส่องหลังนะครับมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเวลาถอยก็จะมีภาพขึ้นข้างหน้าเลยนะครับถือว่าตัวนี้ให้มาครบครันนะครับเวลาเบรกนะครับก็จะมีไฟขึ้นตรงท้ายให้แล้วนะครับมามีอะไรดีๆเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันเข้ามาดูนะครับพามานั่งเลยนะครับเจ้าอ่า Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ High นะครับตัวสี่ประตูออโต้นะครับเบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะ ไฟฟ้านะครับลูกค้านี่นะครับ เลื่อนหน้าถอยหลังนะครับปรับสูงต่ำได้ตรงนี้เลยนะครับปรับเอนซ้ายเอนขวาได้นะครับนี่นะครับถือว่าให้มา ไม่ น้อย แบบว่ายก Fortuner เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับเรียกว่าดีไซน์สวยงามนะครับ ไฟนะครับควบคุมหูกระจกนะครับประตูไฟฟ้านะครับควบคุมสี่บานตรงนี้นะครับหูกระจกปรับ แอล อาร์ ตรงนี้ได้เลยนะครับ กุญแจนะครับลูกค้าเป็นกุญแจ smart key นะ นี่ smart key และหลายคลิปที่ผมทำเนาะก็คือเข้ามานะครับไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่เหยียบเบรกนะครับแล้วก็ กดสตาร์ท นี่นะครับ เจ้าขุมพลัง Toyota Revo ในเครื่อง สองจุดสี่ ก็ สตาร์ทเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วก็ สามารถปรับเครื่องเสียงโหมด ต่างๆอยู่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรับโทรศัพท์นะครับเลือกโหมดนะครับ cruise control ล็อกความเร็วก็มีนะครับลูกค้าแล้วก็มีแอร์แบ็กมีหรือว่าถุงลมให้มาเจ็ดจุดเลยนะครับหนึ่ง สองนะครับเสา A เสา B นะครับแล้วก็ข้างหลังเลยนะครับ นี่นะครับที่สำคัญตรงนี้นะฮะมีถุงลมมาให้ด้วยนะครับลูกค้าเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับถุงลมก็จะออกมา ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายเพื่อไม่ให้ขานะฮะ ไป กระทบกับกระจังหน้าเพื่อเซฟชีวิตกับคุณลูกค้า นั่นเองนะครับถึงถุงลมจะดีขนาดไหนถึงถุงลมจะเยอะขนาดไหนเป็นฟังก์ชันที่ไม่ต้องใช้ดีที่สุดนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวพามาดูเครื่องเสียงฝั่งนี้กัน คอนโซลเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับ เครื่องเสียงนะครับดีไซน์ใหม่นะครับดีไซน์ใหม่ออกแบบใหม่นะครับนี่นะครับเป็นคล้ายๆแท็บเล็ตนะครับจอเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยมี Apple Car นะครับเป็นจอทัชสกรีนนะสามารถเปิดโหมดต่างๆได้เลยนะครับ นี่เปิดโหมดต่างๆเครื่องเสียงรับมือถืออะไรต่างๆตรงนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแอร์ดิจิตอลสามารถปรับ โหมดตรงนี้ได้เลยนะครับคอนโซลนะครับ ถือว่า เป็นรถกระบะก็จริงนะมานั่งอารมณ์แรกๆนึกว่านั่งกับ Fortuner เลยนะครับอารมณ์คล้ายๆรถเก๋งเลยนะครับคล้ายๆรถเก๋งเลยนะครับมีพรีเมียมนะครับเรียกว่าโครเมียมนะครับตัด อ่าเขาเรียกว่า ให้มันดูหรูหราดูเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะครับดูสไตล์เป็นรถเก๋งมากขึ้นผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะครับไม่ใช่ว่าอ่ากระบะจ๋านะครับ เวลาถอยนะครับลูกค้าก็นี่นะครับมันจะมีภาพส่องหลังให้ลูกค้าเลยนะครับก็จะมีเส้นสีแดงนะครับระยะอันตรายแล้วเส้นระยะปลอดภัยให้ลูกค้าดูนั่นเองนะครับนี่คือรถกระบะนะฮะลูกค้าแต่ Option ให้มาเหมือนรถเก๋งยังไงอย่างนั้นเลย ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้แบบฟันปลานะครับหลายๆคลิปที่ที่ไผ่ทำไปก็คือฟันปลามันดียังไง มันจะช่วยให้ลูกค้าไม่เข้าเกียร์พลาดแล้วก็ช่วยให้ลูกค้านะครับเข้าเกียร์ได้แม่นขึ้นนะครับมีโหมด Eco Power นะครับลูกค้า Eco คืออะไร Power คืออะไรโหมดประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็โหมดเพิ่มสมรรถนะความแรงขึ้นอีกนั่นเองนะครับสมมุติว่าลูกค้าอยาก ให้มันประหยัดมากกว่านี้เราก็กด Eco ได้เลยหรือว่าอยากให้มันแรงมากกว่านี้ก็กด Power เข้าได้เลยนะครับถือว่าให้มาครบครันจากหัวนะครับถึงเพดานนะครับก็ถือว่าคนตัวใหญ่นั่งได้สบายเลยนะครับไม่มีอ่า เขาเรียกว่าโปร่งโล่งสบายนะครับสีเพดานนะครับเป็นสีครีมให้ดูเป็นมิติดูกว้างขวางสบายมากขึ้นนะครับมีไฟอ่านหนังสือมาให้นะครับเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายสีขาวนะครับ ดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับถือว่ารีโวให้มาครบครันทีเดียวครับเดี๋ยวพาไปนั่งห้องผู้โดยสารข้างหลังกันว่ามีอะไรดีๆนะครับ อ่านั่งห้องผู้โดยสารข้างหลังนะครับก็ถือว่าอารมณ์รถเก๋งยังไงงั้นเลยนะครับนั่งสบายสบายเลยนะครับจากหัวถึงเพดานก็ถือว่าโปร่งโล่งสบายนะครับ มีที่พักแขนให้นะครับมีใส่แก้วน้ำได้นะครับที่สำคัญนะครับลูกค้ารถคันนี้นะครับมีแอร์นะครับ ช่องแอร์นะครับให้กับผู้โดยสารข้างหลังไม่ต้องไปแย่งแอร์จากคู่ข้างหน้าเลยนะครับเราร้อนหรือเราหนาวเราก็ปรับเองได้เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับคนขับกับคนนั่งข้างหน้าเลยก็ถือว่ารีโวใส่ใจนะครับใส่ใจผู้โดยสารทุกท่านนะครับถือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยให้มาครบครันเลยครับผม พามาดูเจ้า ห้องเครื่องเจ้า Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ กันนะครับโฉมใหม่มีอะไรดีนะครับนี่นะครับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับให้กับกำลังแรงม้ามาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้ความแรงและความประหยัดน้ำมันไปในตัวนะครับสามารถเดินทางไกลนะครับเซฟน้ำมันได้นะครับเติมน้ำมัน อ่า บี สิบ บี เจ็ด ได้สบายๆเลยนะครับลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถเทสไดคันนี้นะครับเจ้า Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ ไม่อยู่แค่หมื่นกิโลนะครับการันตีรถใหม่เนี่ยครบนะครับรถใหม่ราคาหลักล้านนะครับลูกค้ารถใหม่ราคาหลักล้านวันนี้เราไม่ขายนะครับเราขายเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทหายไปเกือบ สามแสน นะครับลูกค้าหายไปเกือบ สามแสน จากป้ายแดงวารันตีรถใหม่อยู่ครบนะครับใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามรายละเอียดโทรหาไผ่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วสำหรับโอกาสหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวไผ่จะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับอย่าลืมนะครับท้ายคลิปแล้วฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota ชัวร์ไว้ด้วยนะครับเรามีรถให้เลือกมากกว่าห้าร้อยคันเข้าไปดูในช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางแฟนเพจได้เลยนะครับมีตั้งแต่ราคาหลักแสนถึงหลักล้านนะครับมีให้เลือกเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ